สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ ก็ มาชมไพ่ย่อยที่ เขาเรียกอะไร <laughs> ที่ไม่ได้รับความนิยมหรอกแต่ว่า เรา เขาเรียกนะเราเก็บเราสะสมเพื่อ ดู ดูอายุพระก็ได้หรือจะแขวนก็ได้นะฮะอันนี้พศลึกใช้ได้อยู่นะฮะนะครับนี่พศปีสองห้า หนึ่งหก นะครับผมสองห้าหนึ่งหก นะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นเหรียญ เหรียญพระพุทธเขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธ เหรียญพระพุทธวัด หนองศาลา เหรียญพระพุทธวัดหนองศาลานะครับของเพชรบุรีนะครับก็สร้างปีสองห้าหนึ่งหกนะครับตามข้อมูลเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเนื่องด้วยว่าพระก็ เขาเรียกว่ายังไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าการสร้างพระในยุคนั้นน่ะ ในการสร้างแจกงานประจำปีหรือแบบวาระสำคัญก็ต้องมีการแบบปลุกเสกอยู่แล้วนะครับก็ต้องมีการปลุกเสกต้องมีการ อธิษฐานจิตอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เขาเรียกอะไร คือ คือยังไม่ได้รับความนิยมคนเขาก็เลยยังไม่ลงข้อมูลนะครับก็มีแต่คนพื้นที่เท่านั้น นะครับที่จะ ทราบข้อมูล ที่แท้จริงในการจัดสร้างนะครับแต่ว่า ในเว็บในอะไรเขาก็มีการลงประมูลอยู่นะฮะนะครับราคาก็ <laughs> หลักสิบหลักร้อยนะก็ไม่ได้แพงนะครับหลักสิบหลักร้อยแต่ว่าอันเนี้ยถ้าอยู่ในกองก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทนะครับแต่ว่าเรา เขาเรียกอะไรเนื่องด้วยพศเนาะพศที่สร้างลึกด้วยนะครับผมแล้วก็ เรานะฮะสามารถที่จะ เช่านะฮะเช่าเก็บหรือเช่าแขวนก็ได้นะครับหรือเช่ามาดูอายุพระก็ได้ นะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างที่จะ มีนะฮะที่จะมี อ่า เขาเรียกอะไรมีอายุพอสมควรนะครับก็ใครที่ชอบสะสมเหรียญพระพุทธเนาะ นะครับก็จะเป็นทางเกจิทางอ่าเขาเรียกอะไรทางภาคตะวันตกหรือทางเพชรบุรีนั่นแหละ จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับน่าจะไม่ได้ทำขึ้นมาเฉยๆนะครับ ก็เป็นพระที่ เหรียญพระพุทธเนาะนะครับก็เหมือนเหรียญพระพุทธทั่วไปนั่นแหละนะครับ ที่เราแบบจะแขวนก็ได้นะครับผมสะสมก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับคนสมัยก่อนเขาทำเขาเขาสร้างดีอยู่แล้วนะครับจะสร้างดีอยู่แล้วนะดู เขาบอกเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ เนื้อทองแดงนะเนี่ย นี่ผิวเปิดเนี่ยนะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับชุบนิกเกิลนะครับ ก็เขาบอกเนื้อทองแดงจริงๆก็มีนะ นะครับ จำนวนสร้างก็ไม่ทราบเหมือนกันสันนิษฐานผมสันนิษฐานนะ <laughs> ก็สร้างแจกในวาระใน งานบุญพิเศษนั่นแหละนะครับผมก็แจกประชาชนที่ไปร่วมบุญ นะครับผมในปีสองห้าหนึ่งหกก็เป็นเกจิคณาจารย์ ยุคนั้นแหละยุคหนึ่งกว่าๆแหละในการอธิษฐานจิตให้นะครับผมก็ อ่า ข้อมูลก็เขาไม่ลงอะไรเขาก็ลงแค่ <laughs> เป็นเหรียญสะสมปีสองห้าหนึ่งหกเออตามเว็บตามอะไรต่างๆนะครับผม อืม ก็ ก็เลยเป็นเหรียญที่แบบคนก็ไม่ไม่ได้ ก็เรียกอะไรนะไม่ได้นิยมนะครับก็เจอตามกองทั่วไป นะครับพระที่เป็นปีกย่อยปีหนึ่งกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตามกองตามอะไรก็ยังมีเยอะอยู่นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะฮะคนที่จะเก็บอะไรจริงๆไม่ค่อยมีส่วนมากมีแต่มือขาย <laughs> ก็ไปหาแต่พระหลักขายหนึ่งหาพระหลักขายสองหาพระที่ ที่เก๊เก๊แบบเก๊เก๊แบบเหมือน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเก๊แบบเกือบเกือบจะเต็มร้อยอ่ะนะฮะไปขายเขาเรียกเล่นแบบมีมุม <laughs> นะฮะพระแท้ๆพิธีดีๆก็ อ่าก็ยังตกค้างอยู่ยังมีพอสมควรนะครับแต่ส่วนมากพระพิธีดีๆ อ่า พระพิธีดีๆเนี่ยนะฮะ ส่วนมากก็เขาบอกออกไปต่างประเทศเยอะนะ พระย่อยพิธีดีออกไปต่างประเทศเยอะนะครับแล้วก็เขาบอกนะนี่เป็นเรื่องเล่า ที่เซียนเขาเล่าคือก็เป็นคลิปเป็นอะไรเขาเล่ากันมานั่นแหละว่าคนจีนจะซื้อพระทุกวันนี้นะฮะไม่ คือก็ก็ก็ดูเป็นเขาก็ดูเป็นดูพอเป็นได้แต่ว่าทุกวันนี้เขาเขามีสินแสนะเอาสินแสมาจับพลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออสินแสของจีนนะจับพลังด้วยเวลาเขาจะเช่าพระนะแล้วก็พระออกไปต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้พระพิธีดีก็เริ่มล่อยหลอลงนะเราก็เลยหันมา เช่าบูชาพระใหม่ๆกันเยอะนะครับเพราะมันจบง่ายจองจากวัดแล้วก็จบเลยนะครับแล้วก็กระแสนู่นนี่นั่นไป นะครับแต่ก็แล้วแต่แนวทางเนาะเราไปสะสมเพื่ออะไรนะครับสะสมเพื่อเก็งกำไรหรือสะสมเพื่อด้วยความศรัทธานะครับก็ค่อยว่ากันไปตามลำดับเนาะ นะครับส่วนผมก็ เก็บไว้ทั่วทิพย์ทั่วแดนนั่นแหละ <laughs> นะครับแจกเพื่อนแจกฝูงบ้างนะครับ แจกเพื่อนแจกฝูง บ้างนะเก็บไว้ ดูงานดูยุคบ้างนะครับผมหลายอย่างนะหลายที่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีที่ไปที่มาเลย อันนี้แจกผ้าป่าแน่นอนนะแท้แต่ว่าเป็นแจกผ้าป่านะฮะเยอะเลยนะครับ ใน ลึกลับซับซ้อน นี่ ลึกลับซับซ้อนอืมซ่อนเงื่อนซ่อนตัวเองนี่แหละนะครับผม นะมีเยอะอยู่บางองค์เนี่ยมีชื่อด้วยนะ นะฮะมีชื่อแต่ว่าไม่มีประวัติ <laughs> มีชื่อนะฮะแต่ไม่มีประวัตินะครับผมนี่รูปหล่อเนื้อดินนะครับ ดูเหมือนจะเก่าแต่ก็ไม่ได้เก่าเท่าไหร่หรอก นะครับผมยังมี เยอะแยะเลยนะครับผมแต่ว่าหาที่ไม่เจอแค่นั้นเองนะครับแต่อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่า เขาบอกชื่อวัดนะฮะเขาบอกชื่อวัดแล้วก็ ระบุปีพศในการจัดสร้างอันนี้ก็ศึกษาง่ายหน่อยเนาะนะครับถ้าเอาแบบดูเดือดเอาแบบ มันๆหน่อยนะฮะก็ต้องเป็นพระเนื้อผงเออพระที่ไม่ได้บอกอะไรเวลาเรา ไป ตามเช่าตามเก็บเนี่ยรู้สึกว่ามันเร้าใจดีส่วนตัวผมนะเร้าใจดี <laughs> เวลาหาพระที่แบบเออไม่มีที่ไปที่มาแบบดูเก่าๆดูลึกลับเนี่ยเพราะว่ามันเร้าใจดีนะฮะ ส่วนอย่างนี้ก็ ที่ระบุชัดเจนก็ต้องหาแบบว่าที่เป็นพระหลักเอานะครับดูกลุ่มดูอะไรดูความเป็นไปเอาเนาะว่าผมว่า เริ่มแบบว่า เริ่มจะยากแล้ว <laughs> ผมก็จับทางไม่ทันเหมือนกันนะแต่พระเครื่องไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนกันแน่เนาะนะครับเอาโอเคนานาจิตตั้งนะครับชอบแบบไหน ชอบแบบไหนเช่าแบบนั้นนะครับผมเอาที่เราสบายใจและที่สำคัญก็ต้องสบายกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจในการเคลียร์กองหาพระมาโม้กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ